สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลยิงระเบิด JDAM ถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินเป็นผุยผง และเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลโจมตีฐานที่มั่นและตำแหน่งยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลสกัดโดรนที่ยิงมาจากกลุ่มก่อการร้ายในอิรักลูกน้องของอิหร่านรวมถึงเลบานอนเสียหายยับเยินระเบิดกลางอากาศไม่สามารถเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลยานเกราะรถถังทหารราบบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในตึกสูงและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินใส่ไม่ยั้งปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมาก เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง โดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับ คาดว่าจะเป็น F-35 ไม่ก็ F-16 หรือ F-15 นะครับพี่น้องถล่มโจมตียิงระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาในพื้นที่ที่เรียกว่าชาบูราของเขตราฟานะครับทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเสียหายยับเยินเป็นผุยผงกันเลยทีเดียวนะครับจากการที่ระเบิด JDAM ของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซึ่งคาดว่าน่าจะทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยนะครับพี่น้องงานนี้ก็ทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสคาดว่าถ้าประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นดับสยองคารูอุโมงค์ใต้ดินและฐานที่มั่นแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นโดยคลิปนี้ก็รายงานจากสื่อปาเลสไตน์นะครับพี่น้องเผยแพร่วินาทีที่ระเบิด JDAM หล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองชาบูลาเขตราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับที่มีการเอาคลิปนี้มาประท้วงและยื่นไปทางสังคมออนไลน์นะครับพี่น้องที่ต้องการให้ต่างประเทศนะครับประณามอิสราเอลกับการกระทำของอิสราเอลว่าอย่างนั้นนะครับแต่งานนี้ชาวโลกก็รับรู้นะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่บุกไปเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลจึงได้ใช้ความชอบธรรมนี้ล้างแค้นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดแบบนี้สตึมสตึมแบบนี้กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากฉนวนกาซาไปในที่สุดนะครับพี่น้องงานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็กินระเบิด JDAM อย่างต่อเนื่องของกองทัพอากาศอิสราเอลถูกปิดชีพไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือโยมานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่ทำชั่วต่อประเทศอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยก่อนสุดท้ายหมายทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ลูกน้องอิหร่านและเพื่อนรักฮามาสอีกแล้วนะครับเมื่อถูกกองทัพอิสราเอล จับได้นะครับว่ามีพิกัดการยิงจรวดหรือฐานที่มั่นอยู่ตรงไหนนะครับพี่น้องกองทัพอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิด JDAM ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จนทำให้เสียหายยับเยินดับสยองคาตึกฐานที่มั่นไปเลยทีเดียวนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลโจมตีอาคารแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่เมืองมาลูนอันลาทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนเมื่อเช้าวันนี้นะครับซึ่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นั้นถูกทหารหน่วยรวบรวมข่าวกรองที่ 869 ของกองทัพอิสราเอลตรวจพบนะครับพี่น้องจึงทำให้ส่งพิกัดไปให้กองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีซัดตุ้มซัดตุ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกไปพุ่งจากตำแหน่งที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah กินระเบิด JDAM หล่นใส่หัวไปเต็มๆนะครับงานนี้คาดว่าดับเกลื่อนสยองจำนวนมากแน่นอนและนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังได้กล่าวอีกว่าได้โจมตีอาคารอีกหลังหนึ่งนะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใช้ในเมืองเมอันจาบันนะครับและนอกจากนี้ก่อนหน้านี้นะครับเป้าหมายทางอากาศที่น่าสงสัยมุ่งสู่อิสราเอลจากเลบานอนก็ถูกสกัดได้จากกองทัพอากาศอิสราเอลและขีปนาวุธของกองทัพอากาศอิสราเอลได้ด้วยนะครับและนำมาสู่การยิงสวนกลับอย่างสาสมใส่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah แบบนี้นะครับคาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนมากดับเกิดสยองไปเกิดใหม่รายงานตัวในนรกกับพระเลาะหรือเยอรมันต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย IRGC ในอิรักที่เป็นลูกน้องอิหร่านยังเหิมเกริมอยู่นะครับพี่น้องยังมีการยิงจรวดโจมตีใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลนะครับที่ยิงมาจากอิรักนะครับที่ต้องการเล่นงานประเทศอิสราเอลซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเลิกเล่นงานประเทศอิสราเอลเหมือนกันนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่งเสียลูกพี่ใหญ่อย่างประธานาธิบดีอิหร่านไปไม่นานนี้นี่เองนะครับยังกล้ามาโจมตีประเทศอิสราเอลอีกและถึงแม้ว่าจะสามารถยิงโดรนใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้โดรนเหล่านี้ไปโจมตีประชาชนชาวอิสราเอลหรือประเทศอิสราเอลได้นะครับจึงได้มีการส่งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรวมถึงเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลยิงสกัดโดรนของกลุ่ม IRGC อย่างน้อย 2-3 ลำนะครับที่มุ่งหน้าไปทางประเทศอิสราเอลทางทิศตะวันออกนะครับพี่น้องซึ่งกองทัพอิสราเอลก็สามารถสกัดได้และทำลายโดรนของกลุ่มก่อการร้ายในอิรักที่เป็นลูกน้องของอิหร่านจนทำให้ระเบิดกลางอากาศเลยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่วินาทีที่พวกเขาส่งเครื่องบินรบเทพหรือขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานสามารถสกัดโดรนของกลุ่มก่อการร้ายในอิรักจนทำให้ระเบิดกลางอากาศแตกไปหนึ่งเสียงเลยนะครับพี่น้องงานนี้ก็ไม่สามารถไปเล่นงานพื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้ต่อไปดังใจหวังนะครับพี่น้องเพราะว่าถูกกองทัพอิสราเอลที่มียุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่ามากนะครับปกป้องน่านฟ้าได้อย่างต่อเนื่องและสามารถสกัดโดรนและจรวดของกลุ่มก่อการร้าย IRGC ในอิรักได้อย่างต่อเนื่องนะครับและคาดว่ากองทัพอิสราเอลเตรียมแผนที่จะโจมตีตอบโต้สวนกลับอย่างสาสมต่อไปแน่นอนนะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลชอบเล่นใหญ่อยู่แล้วนะครับชอบกำจัดภัยคุกคามที่จะทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลหรือประเทศอิสราเอลนะครับจากนอกประเทศงานนี้กองทัพอิสราเอลคาดว่าไม่นานนี้เตรียมตอบโต้โจมตีกลับครั้งใหญ่แน่นอนนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นฉากการสู้รบของกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลโดยกองพลที่162ของกองทัพอิสราเอลปฏิบัติการในพื้นที่เมืองราฟานะครับต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรบแบบเผชิญหน้ากันนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยกองทัพอิสราเอลต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่โผล่มาจากปล่องอุโมงค์และยิงใส่กองทัพอิสราเอลนะครับพี่น้องแต่กองทัพอิสราเอลก็ฝึกมาดีนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะมีพลาดบ้างนะครับที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดักเล่นงานแต่กองทัพอิสราเอลก็มีการรบที่ยอดเยี่ยมนะครับและมีการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากกองทัพอากาศและกองทัพเรือรวมถึงส่วนสนับสนุนอื่นนะครับอย่างปืนใหญ่โจมตีช่วยกันโจมตีและมีโดรนสนับสนุนด้วยนะครับกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อย่างต่อเนื่องนะครับและสามารถทำให้มองเห็นฮามาสก่อนนะครับพี่น้องก่อนที่กองกำลังภาคพื้นดินจะบุกเข้าไปเคลียร์พื้นที่อีกทีนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลรายงานโดยว่าสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายสิบคนนะครับในการปฏิบัติการในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในเมืองราฟาส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากดับเกลื่อนดับสยองอีกแล้วนะครับเป็นปุ๋ยในพื้นที่ฉนวนกาซาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับที่อยู่ดีว่าดีมาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมามีหนำซ้ำยังจับพวกเขาไปเป็นเชลยศึกอีกนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ตามมากวาดล้างล้างแค้นให้กับกองทัพชาวโลกนะครับที่โกรธแค้นฮามาสเป็นอย่างมากนะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในดินแดนของชนวนกาซาต่อไปไปลงนรกรายงานตัวกับพระเลาะหรือโยมานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้เองก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ